ก็เจริญสุขเจริญธรรมนะครับใน เช้าของวันนี้เนาะคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจากวัดสนน้อยไปที่วัดดงงูโชคบุรพานะ ในการไปทำภัตกิจฉันภัตตาหารใน ช่วงภาคเช้า คณะสงฆ์ก็ได้เดินผ่านเนาะ พรมแดนเนาะ ช่วง โรงเกลืออรัญญประเทศนะครับในในช่วงนี้ อันนี้เป็น ด่านข้ามพรมแดน
นิมนต์เลยนะครับ
ของ
ขออนุญาตนะครับ
ประเทศกัมพูชานะครับฝั่งนี้
ขอความอนุเคราะห์นะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับชั่วคราวนะครับ กลับนิมนต์นะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่นะ ดูแล เส้นทางเนาะก็มีผบร้อยกรมที่สิบสองเนาะกรมทหารผ่านได้มา อำนวยความสะดวกนะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะของ เขตโรงเกลืออรัญญประเทศนะครับที่จะข้ามแดนไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็มี ชาวบ้านเนาะ มาเราทำบุญใส่บาตรก็มี ทหารเนาะ ก็ขวนขวายในบุญเช่นเดียวกันเนาะ รับราชการเนาะก็ เป็นบุญเป็นกุศลด้วยเนาะอันนี้ ทหารพรานที่สิบสองเนาะผบ.ร้อยก็ได้มาดูแล เส้นทางให้นะ ก็มารอใส่บาตรใน เขตโรงเกลือ อรัญญประเทศ ก็ ขวนขวายในบุญนะขวนขวายในธรรมเนาะแต่ละคนแต่ละท่าน เนาะ ได้เห็นคณะสงฆ์เดินทางมาเนาะ ก็เอาประโยชน์ของตัวเองเนาะในการสร้างทานบารมี คนมาตลาดมาเห็นพระสงฆ์เนาะ ก็ ขวนขวายบุญเนาะมีเล็กมีน้อยมีอะไรที่พอทำได้เราก็ทำเนาะในการสะสม บารมีเนาะเหมือนกับ คุณแม่กับลูกมาออกมาจาก เซเว่นนะก็มา ใส่บาตร อันนี้เป็น เขตชายแดน ที่จะข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชา เป็น พรมแดนเนาะ ก็มาโปรดพี่น้องชาวสระแก้วอรัญญประเทศเนาะ แล้วก็พี่น้องเพื่อนบ้านเนาะ ได้ ข้ามฝั่งมาก็ เห็นคณะสงฆ์ก็มาทำบุญใส่บาตรเช่นเดียวกันเนาะกับบ้านเราเนาะ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ให้กับตัวเองเนาะ เป็นภาพบรรยากาศแห่งบุญแห่งธรรม เนาะให้ อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะได้เห็นภาพ บรรยากาศของ พุทธบริษัทนะ ที่ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันนะทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ ญาติธรรมเนาะ มีความ ชื่นใจในบุญเนาะชื่นใจในธรรมเนาะ
มาไกลตัวเยอะ เรา การ การให้เป็นภาพเลยเลย
เมื่อวานพวกหนูไปแสดงแต่งงานข้าวมา ซื้อของฝากลูก
คนไทยก่อนทำงานที่บ่อน จำไกลมากเลย ใช่จำไกลมาก รับสื่อสารก่อน รับสื่อสาร
เป็นภาพบรรยากาศ ที่ตลาดโรงเกลือเนาะตลาดยประเทศ เขตพรมแดนเนาะ พี่น้องเพื่อนบ้านเนาะ ได้ข้ามฝั่งไปมาเนาะ ได้มาเยี่ยมมาเยียนกัน
มอเตอร์ไซค์จอดออกได้เลยนะครับ
เป็นตลาด เขต ดงเกลือ
ครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับคณะสงฆ์จาริกธุดงค์นะครับในโครงการจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ จากเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสู่เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้เดินผ่าน บิณฑบาตช่วงเช้าเดินผ่านหน้าตลาดโรงเกลือแห่งนี้นะครับก็ขอบอกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับช่วงสายจะไปพัก ฉันเช้าที่วัดดงงูนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับในพื้นที่นะครับ มีเวลาได้ไปร่วมนะครับถวายอาหารด้วยกันที่วัดดงงูนะครับ
ส่งต่อส่งไป การประสูเขาครับเลย ประทุนประกรรมเขาหลาย ครับ แต่ว่าจริงๆเขาก็ยังไม่ซื้อของอยู่จะขายอยู่นะครับ พวกงานทีมทั้งหลายนี่เกลืออยู่ใช้หนึ่งก็
ร้านปังปิ้งข้างหน้าเนี่ยน่ากินเหมือนกันนะขนมปัง ดีเลยอ่ะ เป็นไงเผื่อหลวงพ่อพระครูหน่อยนะครับ
ทีนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว ในเช้าวันนี้
ค่ะรักษาหน้าก่อนนะคะจะได้หมดสงกรานต์แล้ว
เดี๋ยวจะดำละ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ
วางแล้วก็ประเคนเลยนะครับเดี๋ยวจะได้รับพรก่อนนะครับ
ที่เราเดินมาแล้วเขาเพิ่งยกน้ำมาถวาย
สาธุสาธุ
โอ้ลายนะครับ
รถแบกเขาคอป้อง เพิ่งเห็นพวก คอเป็นป้องเป็นป้องเลยขาวดำสลับ
แต่รถยนต์ตรงมาครับรถยนต์ตรงมาครับ
ตรงมาก่อนครับตรงมาก่อนครับ ตรงมาก่อนครับ ตรงมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลี้ยวนะครับเดี๋ยวด้านหลังเนี้ย ตรงมาตรงมาตรงมา
อยู่ข้างหน้าแล้ว ไม่เห็น ถ่ายไม่ได้มืด นี่ต้องนี่ต้องทางนี้อ๋อย้อนแสง
มึนมึนย้อนแสง ย้อนแสง ครับวันนี้คณะสงฆ์จะได้ ไปทำภารกิจฉันภัตตาหารที่ วัดดงงูโชคบุรพา ได้เดิน ผ่านเส้นทางศูนย์การค้าตลาดอินโดจีน เป็นตลาดลงเกลือ ก็ข้ามเด่นไปก็เป็นพี่น้องชาว กัมพูชาพี่น้องเพื่อนบ้านนะ มีคณะสงฆ์ ไป เรื่อยๆเนาะ น่าจะเดินเส้น แถบ ชายแดน
เชิญครับทางนี้ครับ ยังทันครับยังทันยังทัน รถยนต์ไปก่อนรถยนต์ไปก่อนอ่ะพี่ชัยวัฒน์ช่วยหน่อย
ได้เลย เออ เดี๋ยวขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงครับ นี่เลย นี่หลังแบรนด์เลย มีโลโก้ให้ด้วยข้างหลัง มีโลโก้ให้ด้วย โอ้ตาได้ใส่บาตรทุกวันเลย
คุณตาก็พาลูกหลานมาดักใส่บาตรเนาะ ทุกวันเนาะ
มีมีเอาอีกไหม เสือนั่นเราลงมาหมดแล้ว
ได้แค่นี้ คนละสถาบัน
คนละพวงนะลูก
ชูหิ้วเลยลูกหิ้ว หิ้วมันที่ลูกเห็นชูหิ้วขึ้นอย่าวางกับพื้นลูก หิ้วขึ้นเอออย่าวางกับพื้นเออนั่นแหละ
ครับในช่วง เช้าของวันนี้ก็จะได้ ถ่ายภาพบรรยากาศแห่งบุญแห่งธรรมให้เราได้อนุโมทนาบุญด้วยกันไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ นี่จะได้เดินไปทำภัตกิจฉันภัตตาหารข้างหน้า แล้วเรารับฟังโอวาทธรรมจากท่านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง